กูวิ่งไม่ได้วะ
หิวไอ้เหี้ย
เออหิวเนี่ยอาหารไหนวะเบส
อาหารอะไรกูไม่มี
นี่อะไร
เอาแล้วไงชิบหาย
อุ้ย
เอ้า
มีแขนกระป๋องอาหารกระป๋องอาหารกระป๋อง
ระบบ
อ้าว
กูรักหมดเลยเฮียกูรักหมด
เดี๋ยวมึงกดแท็บดิไอซีโดนแหละไอซีทำไมมึงเป็นอันนี้อ่ะมึงเป็นชื่อนั้นอ่ะ
ซีมา your body is <laughs> ย่อได้ ครับผมครับผมอะไรอะ
โดน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำไมซีตัวมันแปลกๆเฮ้ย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 
เฮ้ย
ทำไมเสียงซีมันเหมือนไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยกูว่าเสียงมันวนว่ะ
Are you sure?
เฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งไม่ได้นะ
วิ่งได้ วิ่งได้
ฮะ
ฮะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เสียงมันวนเสียงมันวนกูวิ่งไม่ได้กูวิ่ง
ตุ้ม
ไหนวะ
ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมดแล้ว
อ๋ออีตัน
ฮัลโหล
มันวนไปไหน
นี่ใครอ่ะอยู่กับใครอ่ะอยู่กับตูน
ใช่ตูนหรือเปล่า
ไอตูนนี่ใครไอ้หัวฟ้านี่ใครวะ
กู
มีหัวฟ้าด้วยเหรอ
มีอาหารกูไม่มีอาหาร
ไอ้ตูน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 มันเดินตามตูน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 
ไอ้เหี้ยมันโดน
กูไม่มีอาหาร
แล้ว
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
อันนี้ไปอันนี้ไปกินไป
กูก็ไม่มี
ภูมิมานี่ไปนี่ไป
โอ้โอ้ไม่ติดพิษไม่ติดพิษโอ้โห
ภูมินี่ไป
ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคอมันหัก
อาหารจะหมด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 มันจะมีหน้าหมด
ตายตายโอ้ยตามตันตามตันตามตันตามตามตัน
มาแต่เสียง
เฮ้ย
หนีไปหนีไปไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อาหาร
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย